สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาฮอดบ้าน ได้นอนบ้านคืนหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งสวนสิได้เฮ็ดสวนไปเรื่อยๆ อัน ก็สิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องย่าง สวนก็เริ่มสิรกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ อันนี้ผักกะเพราพี่น้อง แต่ว่าสิเอาออกแล้วเพิ่นนั่น มาเกิดอยู่นี่บ่มักปานใด เดี๋ยวตัดเพิ่นออกเนาะพี่น้องปลูกใหม่ นี่ผักกะเพรา อันนี้ก็บักแข้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งบักแข้ง นี่ค่ะบักแข้ง บักแข้งผมบ้านเฮาเนาะ บักแข้งบ้านเฮาพี่น้อง นี่บักแข้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ บักแข้งพี่น้อง นี่เดี๋ยวเพิ่นกำลังเป็นหน่วยค่ะ อันนี้ก็ต้นไหลต้นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สวนมังคุดพี่น้อง สวนมังคุดอยู่บ้านนี่ล่ะค่ะ อันนี้บักนัดบ่ได้ปลูกกินเนาะพี่น้องก็ปลูกให้มันสวยมันงามเนาะแต่ว่า คือว่าเรามาจากต่างประเทศเพิ่นรกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สวนข้างบ้านพี่น้องเบิ่งปลูกไว้ เบิ่งบ่มีคนเบิ่งหลายเพิ่นก็เป็นไปทั่วเนาะกระบองเพชรอิหยังก็สิได้เฮ็ดใหม่ล่ะพี่น้อง ก็สิได้เฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สิได้เฮ็ดสวนใหม่ นี่ค่ะ สวนนำบ้านเนาะ ให้เบิ่งรอบบ้านเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ปลูกใหม่เฮ็ดใหม่หมดล่ะ อันนี้ก็กะเพราพี่น้องท่วมหัวแล้ว เพิ่นเฒ่าแล้ว มันบ่มีคนดูแลก็สิได้ตัดถิ้มเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ อันนี้ที่เห็นนั่น อันนี้เป็นใบแขวเลื่อยเด้อพี่น้องบ่แม่นหญ้าเด้อใบแขวเลื่อยพี่น้อง เบิ่งต้นเพิ่นต้นใหญ่ใหญ่เพิ่นเป็นป่าอยู่จักสิเฮ็ดจั่งใด พู้นตะไคร้ก็มีพี่น้อง บ่แม่นหญ้าเด้อค่ะ ต้นใบแขวเลื่อยจ้ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ก็ใบแขวเลื่อยเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ใบแขวเลื่อย บ่อึดดอกแนวกินพี่น้องอยู่ในสวนน่ะ อันนี้ผักหนอกเด้อค่ะผักหนอก ผักหนอกข้างบ้าน บ่สกปรกบ่มีขี้มีตดค่ะ อันนั้นข่า อันนี้บักยมกำลังสิเป็นหน่วยค่ะ <laughs> บักยมกำลังสิเป็นหน่วยเนาะ อันนี้บักพร้าวพ่อใหญ่ปลูกไว้เนาะพี่น้อง ใบบักกูดบักหยังก็มีพี่น้องมีหมดบักนาวบักกูด อันนี้บักนาวเด้อพี่น้องบักนาวก็เป็นหน่วยแล้วบักนาวก็ดกอยู่พี่น้อง บักนาวบ้านข่อยดกอยู่ ดกอยู่ค่ะ เออบักนาวก็เป็นหน่วยอยู่ค่ะ พอกุดเพิ่นโลน โลนเต็มต้นอยู่ อันหมู่นี้ก็เป็นป่ามังคุดค่ะ นี่แหละค่ะ พายางเที่ยวชมสวนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพายางอ้อมเนาะอันนี้ต้นบักนาวค่ะ ต้นมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ ปลามังคุดพี่น้อง ปลามังคุด เดี๋ยวยางส้มน้ำกันพี่น้อง ยุ่งก็สิหลายแน่อยู่ อันนี้ก็ต้นบักนาว บักนาวเพิ่นกำลังเป็นหน่วยหลายต้นอยู่พี่น้อง อันนี้ผักกระเดา อันนี้ต้นมะเงาะ นี่ค่ะผักกระเดา ใช่ล่ะ เออนี่ต้นผักกระเดาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศก็มีมีสุอย่างล่ะค่ะ ผักอีเลิศต้องตัดเพิ่นออกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งผักอีเลิศ นี่ค่ะผักอีเลิศแต่ว่าเพิ่นแก่เดี๋ยวตัดเพิ่นออกจักหน่อยเพิ่นก็ได้กินแล้วพี่น้อง ตัดเพิ่นออกเดี๋ยวเพิ่นก็ได้กินแล้ว นี่ก็ป่าผักอีเลิศพี่น้องอยู่ทางนี้ นี่ ป่าผักอีเลิศหลายอยู่ค่ะ อันนี้ผักขาอ้าวบักฮุงยังมีอยู่นี่เด้ไผว่าบ่มีบักฮุง นี่เด้บักฮุงตำมีอยู่ค่ะ อู้ยุงหลาย ต้องเฝ้าออกไปอันนี้ต้นทุเรียนค่ะปลูกใหม่เนาะ สำรวจสวนพี่น้องสำรวจสวน นี่เฮียนหน่อยเนาะพี่น้องตะกี้ข่อยก็นอนอยู่นี่ล่ะอันนี้บ้านหลังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใจมั่งถิ่มอยู่เพิ่นพังแล้ว เพิ่นพังแล้ว ได้มั่งสิได้แกะออกอยู่ เออเพิ่นพังแล้วห้องน้ำห้องนี้ก็พังแล้วห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในสวน ค่ะโอ้ยุงหลายแต่อยู่ในสวน ฟ้าออกพี่น้อง อันนี้แหละค่ะสวนมังคุดค่ะ พายางชมสวนจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันโอ้ย มันก็ร่มรื่นอยู่พี่น้องก็มีเตียงมีหยังนอนเล่นอยู่เนาะค่ะร่มรื่นดีอยู่ อยู่สวน ผักหญ้าคาหุ่นก็บ่อึดบ่อยากดอกค่ะ ว่าสิออกมาอั่น ทำความสะอาดบ้านจักหน่อย อัน เตียงนี่ก็พอได้นอนได้นั่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ เออนี่ พอได้นั่งได้นอนพี่น้อง เพิ่นก็ ย่างไกลบ่ได้ยุงมันหลายพี่น้อง เดี๋ยวสิเป็นไข้เลือดออก นี่ล่ะค่ะ อยู่น้ำสวนน้ำบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผู้ใดอยากได้กะเพรามาเก็บเอาเด้อพี่น้องเพราะว่า กะเพรา ต้นบางใหญ่หนึ่ง ข้อยสิเอาถิ่มแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดกะ สิทำความสะอาด โอ้ หากเพิ่นอยู่เลิก ตัดถิ่มหมดพี่น้อง ต้นกะเพรา บ่ว่าสิโจงมันหกพี่น้อง มื้อนี้ เก็บถิ่มหมด เพิ่นหกค่ะ ยุงก็หลาย ยุงก็เยอะ ยุงก็เยอะ จังไดก็ พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะฝาก กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจะพ้อกันค่ะสวัสดีค่ะ